สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นแม่นกต้องขอบคุณน้องลูกหิน ที่เลือกเกิดมาเป็นลูกของแม่นก ทำให้แม่นกได้ต่อสู้ แล้วก็ได้ยืนหยัดช่วยเหลือลูกตัวเอง วันที่ 31 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2543 เป็นวันแรกที่แม่นกได้รู้ว่า ลูกหินเป็นเด็กพิการทางสมองรุนแรง คุณหมอเสียใจที่จะต้องเรียนคุณแม่ตามตรงว่า น้องมีสภาวะ หินปูนเกาะสมองกระจายจนทั่วสมองไปหมด เด็กบางคนอาจจะเกร็งแค่ท่อนซ้ายท่อนขวาท่อนบนหรือท่อนล่าง แต่น้องลูกหินจะเกร็งทั่วตัวและทั่วล่าง ขาจะไขว้กันแล้วก็เสียชีวิตเร็วในที่สุด ถ้าคนเป็นแม่ได้ยินแบบนี้ เขาทรุดและร้องไห้ทุกคนค่ะ แม่นกเองก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน เราคงไม่ได้แข็งแรงตั้งแต่วินาทีแรก ที่เรามีลูก แต่ เรารู้สึกว่าจะทำยังไงให้ลูกของเราเนี่ย สามารถรอดพ้นจากวิกฤตนั้นให้ได้ ณ วิธีนั้นเรารู้สึกว่าหลังเราชนข้างฝา ไม่มีทางถอย สิ่งหนึ่งที่แม่นกคิดออกคือว่า จะทำยังไงให้เรามีพลังและกำลังใจพลังบวก เพื่อที่จะต่อสู้กับโรคร้ายแรงนั้นให้ได้ ในเมื่อคุณหมอบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเราคิดว่าถ้าเราสู้อย่างเต็มความสามารถแล้ว ถ้าลูกรอด และมีชีวิตยืนยาวกว่าที่คุณหมอบอก มันก็เป็นโบนัสของแม่ แต่ถ้าลูกไม่รอดแล้วเสียชีวิตเร็วอย่างที่คุณหมอบอก นั่นมันคือความจริงที่เราต้องยอมรับ ดังนั้นดีแล้วที่คุณหมอบอกแบบนี้ ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ร้ายที่สุดมันคือแบบนี้ สิ่งที่ดีที่สุดถ้าเราทำขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ย เราก็ได้ทำหน้าที่ความเป็นแม่ของเราอย่างเต็มความสามารถ สิ่งแรกที่แม่นกเรียนรู้คือการให้กำลังใจตัวเอง การคิดบวกให้เร็ว ถามว่าทำไมเราต้องคิดบวกให้เร็ว เพราะถ้าเราคิดลบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแย่ตามมา เราก็จะหมดเรี่ยวแรงที่จะช่วยเหลือลูก แต่พอเรามีพลังคิดบวกขึ้นมา การที่เราคิดบวกได้แบบนั้น มันก็ทำให้เรามีหนทางอย่างน้อยที่สุด หัวใจเราก็มีพลังที่จะสู้ต่อไป แต่ความจริงมันก็คือความจริง สิ่งหนึ่งที่แม่นกเรียนรู้จากลูกหิน ลูกจะรอดได้ แม่ต้องยอมรับในความพิการของลูก ลูกจะดีได้ พ่อแม่ต้องดีก่อน และลูกจะพัฒนาได้ พ่อแม่ต้องพัฒนาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ใช่อยู่ๆเราจะคิดเองได้ แต่มันเป็นเพราะว่ามีประสบการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องเป็นแบบนั้น แม่นกเอาน้องลูกหินมาเลี้ยงที่กรุงเทพ ตอนนั้นน้องลูกหินอายุแค่ 8 เดือน เขามีอาการเกร็งสั่น เราได้คิวกายภาพทุกวันจันทร์ เราเชื่อว่าถ้าเราเป็นนักเรียนที่ดี เรารักษาลูกอย่างดี ลูกเราต้องหาย แม่นกได้คิวกายภาพทุกวันจันทร์ คืนวันนั้นจำได้แม่นยำ คืนวันอาทิตย์ ฝนตกฟ้าผ่า ลูกหินเกร็ง ภาษาคนเป็นแม่ น้องเกร็งเราไม่รู้จะทำยังไง เราก็ใช้ผ้าห่ม มัดตัวลูก แล้วก็กอดลูกให้แน่น วินาทีนั้น ลูกทรมานกาย แต่ใจแม่ทรมานยิ่งกว่า อาการเกร็งของลูก หลังจากเกร็งเสร็จปุ๊บ กลายเป็นสั่น แล้วก็กระตุก เราภาวนาขอให้เช้าเร็วๆ เราจะได้นำลูกไปกายภาพ และหวังอย่างเต็มที่ว่านักกายภาพจะต้องทำให้ลูกหายเกร็งและกระตุกให้ได้ เราเป็นนักเรียนที่ดี เราเชื่อฟังคุณหมอคุณพยาบาล ลูกเราต้องหาย คุณแม่ก็ไปโรงพยาบาลแต่เช้า ไปรอคุณหมอ ไปรอนักกายภาพ ท่านก็น่ารักทำให้แม่นกอย่างเต็มที่และน้องลูกหิน อาการกระตุกหายไป แต่อาการเกร็งยังไม่หาย แม่นกก็ถามนักกายภาพว่าทำไมน้องเป็นแบบนั้น นักกายภาพตอบว่าคุณแม่ฝนตกเลยทำให้สภาวะของน้องมีอาการเกร็งตามไปด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มอาการเกร็งด้วย และที่สำคัญก็คือน้องเนี่ยมีอาการเกร็งมากอย่างปกติอยู่แล้ว นั่นมันคือเป็นคำแรกที่คุณหมอบอกเรา และแม่นกก็มานั่งคิดว่าใน1อาทิตย์เนี่ยลูกกายภาพแค่1วันและแค่1ชั่วโมงเอง แต่นอกนั้นลูกต้องอยู่กับอาการเกร็งหมด เราไม่กล้าทำลูกเลย เพราะลูกมีอาการเกร็งมาก เรากลัวลูกจะกระดูกหัก จะแตก แต่เราคิดแบบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเราคิดแบบนี้ลูกเราก็จะเป็นแบบนี้อีก เราก็เลยมาคิดว่าถ้าเราเป็นนักกายภาพเองล่ะ จะดีกว่าหรือเปล่า เพราะอย่างน้อยการที่เราทำกายภาพลูกได้ 7 วัน เขาก็จะอยู่ได้ 7 วัน ทำกายภาพ 7 วัน แต่แล้วถ้าเราไปทำกายภาพแค่อาทิตย์ละ1วัน 1 ชั่วโมง อาการก็จะตามมาอีก นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แม่นกเรียนรู้ว่า เราต้องฝึกด้วยตัวเอง ก็หมายความว่าลูกจะดีได้ พ่อแม่ต้องดีก่อน และลูกจะพัฒนาได้ พ่อแม่ต้องพัฒนาก่อน ณวินาทีนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้หมดเลย แม่นกเรียนรู้ที่จะทำกายภาพลูก เรียนรู้อย่างอุตสาหะ จนทำให้วันหนึ่งลูกหิน6 ขวบ ไม่มีโรงเรียนไหนรับ เพราะน้องมีสภาวะ ต้องให้อาหารทางหน้าท้อง ดูดเสมหะ และสวนฉี่ทุกวันวันละ4 รอบ มีอาการเกร็งติดตัวตลอดเวลา ไม่มีโรงเรียนที่ไหนรับลูกหิน เพราะลูกหินยาก ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีที่ไหนรับ แม่จะเป็นคนทำให้หนูเอง แม่นกอยากจะบอกกับทุกท่านว่า ปัญหากับปัญญา มันเป็นเส้นบางๆเท่านั้นเอง ปัญหาถ้าเรามีปัญหาเมื่อไหร่ ขอให้เรามาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราแก้ไขได้อย่างไร จะยกตัวอย่างเช่น น้องลูกหินมีสภาวะเกล็ดเลือดต่ำ วันนั้นเขาไอออกมาเป็นเลือด คุณน้าที่ดูแลเลี้ยงลูกหิน ชื่อน้าจิต เขาก็กังวลวิตกกังวลว่าน้องไอออกมาเป็นเลือดจะต้องทำยังไง เขาก็ วิ่งเป็นหนูถีบจักรเลย แต่แม่นกก็คิดว่า ถ้าเรามัวแต่กลัวและมัวแต่ดูแต่เหตุการณ์เฉพาะหน้าเราไม่วิเคราะห์ สุดท้ายแล้วมันก็จะตกไปที่ความยากของลูก น้องก็จะต้องแอดมิดในโรงพยาบาลอย่างแน่นอน และการแก้ไขปัญหาแบบนั้นก็ไม่ใช่หมายความว่าจะแก้ถูกทุกครั้ง แม่นกก็มาวิเคราะห์ว่า น้องไอ เพราะตอนนี้เกล็ดเลือดต่ำ เกล็ดเลือดต่ำหมายถึงคนปกติเนี่ยจะต้องมีเกล็ดเลือดอย่างน้อย 100,000 แต่น้องลูกหินมีอยู่ประมาณ 7-8 หมื่น พอต่ำแล้วเนี่ยเวลาเกิดการไอ หรือเกิดการอะไรนิดหน่อยเนี่ยเลือดก็จะไหลออกตัวอย่างไม่หยุด เราก็จะระวังสภาวะตรงนั้น แต่พอดีวันนั้นเขาไอมาก ไอจน เลือดเนี่ยพุ่งออกมาเลยแม่นกก็วิเคราะห์ว่าเลือดออกมาเป็นเส้นเลือดฝอยหรือเส้นเลือดใหญ่ ถ้าเส้นเลือดฝอยเนี่ยมันก็จะเป็นเลือดธรรมดา แต่ถ้าเป็นเส้นเลือดใหญ่มันก็จะเลือดเป็นก้อนเป็นริมๆ ก็เลยคิดว่าอย่างเงี้ยเราให้ลูกอยู่ในสภาวะนิ่ง ลูกก็จะหายไปเอง เราก็มานั่งคิดว่าลูกเป็นอะไร แก้ไขปัญหาหรือยัง และสิ่งที่เราแก้ไขปัญหาถูกต้องไหม และต้องมีผลชี้วัดว่าลูกดีขึ้นหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่แม่นกพยายามทำกับลูกตลอดเวลา ทุกครั้งเวลาอยู่กับลูกแม่นกต้องมีสติ ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนเก่ง หรือเป็นคนเรียนรู้ธรรมะต้องมีสติ มันไม่ใช่ แต่ชีวิตของลูก ถ้าเราไม่มีสติเมื่อไหร่ เมื่อนั้นลูกของเราก็จะเกิดความลำบากขึ้นเมื่อนั้น มันเลยจำเป็นต้องทำให้เรา ทำทุกอย่างอย่างมีสติและก็รอบคอบมากที่สุด นั่นคือความเป็นความตายในชีวิตของลูกเรานั่นเอง ถึงวันนี้รู้สึกดีใจและภูมิใจนะคะ ที่แม่นกมีน้องลูกหินมาเป็นลูก เพราะความยากต่างๆทำให้เราจะต้องเรียนรู้อย่างหนัก ต้องขอบอกว่าต้องเรียนรู้อย่างหนัก เพื่ออะไร เพื่อให้น้องมีชีวิตอยู่อย่างสบาย เพราะเขาเกิดมาด้วยความเหนื่อยยาก เหนื่อยยากในที่นี้หมายความว่าเขาต้องมีการต่อสู้กับอาการเกร็งในร่างกายตลอดเวลา ดังนั้นแม่นกจึงจำเป็นจะต้องไปเรียนรู้อย่างหนัก การเรียนรู้ของแม่นก 1 เรียนรู้จากอาการโรคของลูกที่เป็นอยู่ 2 เรียนรู้จากโรงพยาบาลที่เราไปหาหมอ 3 เรียนรู้จากสถานสงเคราะห์หรือมูลนิธิต่างๆที่เขาช่วยเหลือลูก และอันที่ 4 สุดท้ายไปเรียนรู้อนาคตว่าถ้าเด็กกลุ่มนี้เนี่ย 6 ขวบแล้วเป็นแบบนี้ 8 ขวบจะเป็นยังไง มันทำให้แม่นกได้พบกับการฝึกการเคลื่อนไหวแบบญี่ปุ่นคือโดซาโฮ โดซาโฮก็คือการฝึกการเคลื่อนไหวแบบญี่ปุ่น แม่นกใช้เวลาเรียนสะสมมา 13 ปี เป็น1 ใน 3 ของวิทยากรในประเทศไทย ซึ่งศาสตร์นี้สามารถช่วยเหลือเด็กพิการรุนแรงอย่างได้ผล เรียนทั้งในประเทศไทยและเรียนทั้งในญี่ปุ่น เพื่ออะไร อันที่ 1 เพื่อช่วยลูกของตัวเองให้พ้นจากความทุกข์ อันที่ 2 เพื่อช่วยเหลือเพื่อนของลูกหิน ให้เขาพ้นจากความทรมาน เพราะเราไม่สามารถยืนได้อย่างลำพัง คนปกติทั่วๆไปมีปู่ย่าตายายเยอะแยะ ที่เขาสร้างเส้นทางให้เดิน ลูกเกิดมา 1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบ เข้าโรงเรียนอนุบาล 1 2 3 ป.1 ป.2 ป.3 แต่วันที่เรามีน้องที่เป็นลูกพิการทางสมองรุนแรง บอกได้เลยว่าเป็นเส้นทางที่มืดมน เรามองไม่เห็นทางเลยว่าลูกเราจะไปทางไหน ไม่เป็นไร แม่จะสู้เพื่อลูก ไม่มีโรงเรียนให้ลูก แม่จะทำให้ลูก วันที่ 25 มิถุนาปี 2548 แม่นกเปิดบ้านตัวเอง เป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านแม่นก เพื่อช่วยเหลือลูกตัวเอง และเพื่อช่วยเหลือเพื่อนของลูก ลูกหินไม่สามารถอยู่ได้ลำพังคนเดียว ลูกหินต้องมีเพื่อน มีกลุ่มที่เข้มแข็ง และถ้าเราเป็นกลุ่มเข้มแข็งกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่มคนพิการของเราก็จะแข็งแรงด้วยเช่นกัน ดังนั้น ศูนย์การเรียนรู้คนพิการบ้านแม่นก ก็คือเป็นศูนย์ช่วยเหลือเด็กพิการทางสมอง โดยที่เราทำให้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เปิดมาเพื่ออะไรเหรอคะ เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการทางสมองให้มีโรงเรียนเหมือนอย่างคนอื่นที่เขามีกัน มันยากนะคะ เพราะข้างหนึ่งคือชีวิตความเป็นความตายของเด็ก อีกข้างหนึ่งเราต้องเอาการศึกษาใส่เข้าไป อ้าวแล้วเราจะทำยังไงล่ะทำให้เด็กพิการทางสมองรุนแรงเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ สิ่งหนึ่งแม่นกไปดูเรื่องของอนาคตที่ประเทศญี่ปุ่นว่า เขามีการเรียนการสอนยังไง แล้วก็กลับมาใช้ในเมืองไทย จนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังเปิดศูนย์การเรียนรู้คนพิการบ้านแม่นกเพื่อช่วยเหลือเด็กอีก ที่บ้านเราจะมี ออกซิเจน มีถังออกซิเจน มีที่ดูดเสมหะ แม่นกเองก็สามารถดูดเสมหะได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งน้องกำลังกายภาพ สายหน้าท้องของน้องหลุด เราก็ต้องทำให้ได้ ต้องต่อให้ได้ ไม่ใช่เพราะว่าเราเก่งที่เราทำได้ แต่มันเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่เราจำเป็นต้องทำให้ได้ เพราะ เด็กพิการทางสมองรุนแรงในประเทศไทยยังไม่มีโรงเรียนสักโรงเรียน นั่นคือปณิธานของแม่นกว่า เราจะต้องทำโรงเรียนนี้ออกมา เพื่อทำให้เด็กๆมีโรงเรียนเกิดขึ้น โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ช่วยเหลือเด็กพิการทางสมองขั้นรุนแรงที่อยู่ในสภาวะความยากจน เพราะถ้าระดับคนที่เขามีฐานะแล้วเนี่ยเขาก็สามารถจ้างนักกายภาพได้ แต่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่เราสามารถเอาเด็กพิการมาฟื้นฟูที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องช่วยเหลือตัวเอง คุณจะต้องเป็นคุณครูของลูก คุณจะต้องทำให้ลูกเป็น คุณไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะ เรามีวิทยากรให้เลย มีทั้ง โรงพยาบาลรามาธิบดีที่มาช่วยเป็นวิทยากรให้ มีทั้งวิทยากรจากต่างประเทศที่ญี่ปุ่นมาช่วยให้ มีทั้งวิทยากรจากออสเตรเลียที่มาช่วยบำบัดให้ แต่สิ่งสำคัญที่สุด คุณต้องช่วยเหลือตัวเอง คุณต้องกระตือรือร้นเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเอง และแม่นกก็บอกครอบครัวต่อๆไปว่า ให้จำไว้นะ วันแรกที่มาหาแม่นก รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เศร้าใช่ไหม ทุกข์ใช่ไหม วันนี้แม่นกจะช่วยอย่างเต็มที่ ถ้าวันหนึ่ง คุณรอดแล้ว คุณมีหนทางดีแล้ว ขอให้จำความรู้สึกนี้ไว้ แล้วนำความรู้สึกนี้ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไปอีก วันนี้แม่นกก็อยากจะเชิญชวน หลายๆท่าน ที่พอจะมีเวลา ลองมาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้คนดู เพราะ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในพระพุทธศาสนายิ่งแสนยากกว่า ถ้าชาติหนึ่งในชีวิตของเราได้ทำงานเพื่อผู้อื่น ทำให้เขาพ้นทุกข์ วันนั้นเนี่ยเราจะรู้สึก ดีใจและอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง งานนี้เป็นงานที่แม่นกรัก และอยากจะทำพัฒนา ให้มากขึ้นยิ่งขึ้นต่อไป เพราะ ครั้งแรกเราทำเราช่วย เพราะว่าเรามีลูกเป็นเด็กพิการ แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ย เราอยากทำงานถวายให้แผ่นดิน วันที่ลูกมีชีวิตอยู่ แม่ทำหน้าที่แม่อย่างเต็มที่ ให้ลูกพ้นจากความทรมาน แต่วันหนึ่งที่ลูกไม่อยู่ แม่ยังคงต้องทำหน้าที่แม่อย่างแข็งแรง เหมือนที่ลูกอยู่เช่นกัน คือทำกุศลส่งให้ลูกสูงสุด เท่าที่แม่คนนี้จะทำให้ได้ ภูมิใจที่มีลูกพิการค่ะ